สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับบอยอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มา อาบอกวิธีการใช้งานของตัวไล่ฝ้านะครับ ในรถนะครับ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ผมก็มีลูกค้าสอบถามกันเข้ามานะครับว่า เราจะทำยังไงครับ ให้ฝ้าที่เกิดขึ้นจากอากาศภายนอกและภายในที่มันไม่สมดุลกันนะครับ ให้ฝ้าที่เกิดขึ้นที่กระจกรถเนี่ย ขณะขับขี่หายไปได้เร็วนะครับผมวิธีการแนะนำของผมนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวอันดับแรกผมขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะครับอ่า ขออนุญาตเปิดแอร์ก่อนนะครับแล้วก็ขออนุญาตเปิด เอ ซี ด้วยนะครับผม ในส่วนนี้นะครับผมต้องแจ้งก่อนนะครับว่า อากาศภายนอกและภายในเนี่ยมันไม่สมดุลกันเมื่อเวลาเราขับรถนะครับตากฝนนะครับผมลุยฝนไปนะครับกระจกอาจจะเป็นฝ้าได้นะครับผมวิธีการใช้งานไล่ฝ้าให้ได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับผม สมมุตินะครับกระจกด้านหน้าเป็นฝ้านะครับ อ่าให้เรากดเข้าไปนะครับที่ตัวไล่ฝ้าตัวนี้เลยครับผม กดลงไปนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งครับผมจากการใช้อากาศภายในนะครับเป็นการใช้อากาศภายนอกแทนนะครับเพื่อนะครับเพื่อลด อากาศนะครับผมเพื่อให้อากาศภายนอกเข้ามาแล้วสร้างสมดุลอากาศทั้งภายนอกและภายในให้ balance กันนะครับฝ้านะครับ ที่ขึ้นที่กระจกก็จะลดลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ลูกค้านะครับ กลับมากดที่ใช้อากาศภายในเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็กดปิดตัวไล่ฝ้าได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้อีกนะครับผม ใช้ครั้งเดียวครับพอรถเราวิ่งในความเร็วคงที่นะครับก็จะสามารถ คงอากาศทั้งภายนอกและภายใน ให้ไม่เกิดฝ้าได้อีกนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับประโยชน์ของตัว ไล่ฝ้าตัว อากาศภายนอกนะครับ หากลูกค้านะครับขับรถทางไกลมากๆนะครับระยะทางเกิน สามร้อยถึงสี่ร้อย โลนะครับผมแนะนำว่านะครับ ควรที่จะเปิดนะครับใช้อากาศภายนอกบ้างนะครับผมเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้คนขับได้รับอากาศภายนอกบ้างในขณะที่รถเคลื่อนตัวด้วยความเร็วนะครับผมเพื่อ ลดอาการ ง่วงนอนนะครับของอ่าคนขับนั่นเองครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ได้รับออกซิเจนจากด้านนอกบ้างนะครับรับแต่แอร์อย่างเดียวอาการง่วงมันก็จะเข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำนะครับให้กดตัวใช้อากาศภายนอกในขณะที่รถติด เยอะๆหรือในเมืองแบบนี้ไม่แนะนำนะครับผมเพราะว่ามลพิษภายนอกจะเข้ามาภายในนะครับ วันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆจากบอย เอ็ม จี ชัยภูมินะครับถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงนะครับสามารถติดต่อสอบถามบอยได้ที่เบอร์ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับผม สามารถสอบถามได้โดยตรงนะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ บอย เอ็ม จี ชัยภูมิ แล้วก็ในช่องของ บอย เอ็ม จี ชัยภูมิด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม วันนี้บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนสามารถสอบถาม inbox กันเข้ามาได้นะครับ หรือจะสอบถามตัวโปรโมชั่นนะครับ ของตัวรถก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะครับ วันนี้บอยก็อยู่ใน เอ็ม จี Extender ตัวแคปเตี้ยนะครับผม ต้องขอบอกว่า ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม